วจกำลังเร่งล่าตัวในยูหรือในจอนคนนี้มาสอบสวน เพราะว่าเป็นบุคคลต้องสงสัยเกี่ยวกับการเสียชีวิตของหมอเก่งนะครับ แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องการเงินที่ไปโกงค่าหัวคิวแรงงานต่างด้าวด้วยครับ
สนับสนุนโดยคู่ดิน by เอส ซี จี พี คุณภาพมั่นใจพืชโตไวใช้ปุ๋ยคู่ดิน ยาสีฟันเทพไทย ใช้นิดเดียวปากสะอาด มาม่าโอเครสทาโกยากิ เส้นหนานุ่ม ซอสฉ่ำกิ้ง อร่อย โอเคเลย
สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดีพี่บอลสวัสดีพี่กลิ้งนะครับ
ค่ะ
ครับ
หลอนๆเมื่อวานนี้
โอ้โฮ
หลอนจากผลของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
<chuckles>
ไม่เห็นแม่นเลย หักเลยเหรอ
หักปากกาไม่ได้หักพี่ต้นนะ
โอ
เออ
หักปาก้กาเซียนการเมืองทั่วฟ้าเมืองไทย หลายต่อหลายคนแทบจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า จะมีคนเดียวคือหมอตู่
ค่ะ
ตุ
ใครนะ
หมอตู่จตุพร
จตุพร
อาจารย์ตู่
โอ้โฮ
อืม
คนเดียวเท่านั้นเองที่บอกว่างานนี้หนียังไงก็หนีไม่ออกแต่บอกใครก็ไม่เชื่อ
คนนี้ อืม
อืม
สุดท้ายแล้วหักปากกาเซียนทั้งประเทศนะครับนายกยังอยากเรียกนายกอยู่เลย
อดีตแล้ว
อดีตนายกเศรษฐา
เออ
ค่ะ
ทวีสินเก้าอี้บินเก้าอี้บินไปเรียบร้อยแล้วนะครับพอเก้าอี้บินเนี่ยเด็ดดอกไม้แล้วมันสะเทือนไปถึงดวงดาวพอเด็ดไปแบบนั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนอกจากเก้าอี้ร้าวคอรมอสถานแล้วอาจจะอันธพาลไปถึงเรื่องของดิจิทัลวอลเล็ต
ดุ
จะได้หรือเปล่าหุ้ยคนมาถามกันตั้งแต่เปิดรายการนะ
คุณคุณจำตอนหาเสียงได้ไหมไม่ได้ให้พันสองพันปึ้งหลักหมื่นและคนที่ปึ้งไปหลักหมื่นปิวไปก่อนเงินจะแจกเองงานนี้จะทำไงก็ต้องถามเบอร์รองลงมาแม้จะเป็นกลจักรสำคัญแต่ท่านไม่ใช่รัฐมนตรีว่าการท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
อ๋อ หมื่นหนึ่ง อืม ค่ะ อันนี้เบอร์รอง
ช่วยอดีตช่วย
ในเรื่องดิจิตอลนะ
ดิจิทัลวอลเล็ต
ค่ะ
นะฮะเบอร์รองดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวานนี้ท่านก็ตอบแบบอยากจะ fade ตัวเองสูญหายไปจากโลกใบนี้ไม่แน่ใจว่าจะเดินหน้าต่อไปได้หรือเปล่าแต่กัดฟันได้อะอะไรนะไง
เออ อะไรนะ
ได้ ง่าย
อืม
ดื้อ
เบาๆ
ดื้อ
เออ
มันไม่ตอกย้ำ
ครับ
ไม่ย้ำเติมเหมือนเดิมนะครับเมื่อวานนี้มติออกมาแบบนี้ฮะห้าต่อสี่นี่พลิกทุกข้อกรณีกรณีที่มีการกูรูออกมานะครับห้าต่อสี่แล้วมติที่ออกมาคำวินิจฉัยกลางที่ออกมาซ้ำย้ำเติมยิ่งกว่าครับ
กันก่อนนะคะ เพราะว่าหลังจากที่เมื่อวานนี้คำพิพากษาคำตัดสินออกมาเนี่ยทำให้นายกกลายเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีหลายคนก็ตกอกตกใจค่ะ
อืม
เพราะว่ามั่นใจกันหนักหนานี่ว่ายังไงนายกก็น่าจะรอด โอ้โห เมื่อวานนี้คนออกมาทำนายกันเพียบเลยว่าจะรอดด้วยตัวเลขเท่านั้นเท่านี้ สุดท้ายไม่รอดค่ะ แล้วหนึ่งในคนที่ตกใจแล้วก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือคุณอนุทินค่ะ
ตกใจครับ แล้วก็ ต้องขออนุญาต จากกระทรวงมหาดไทยนี่ส่งกำลังใจไป ให้กับท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินนะครับ
เออ แต่ว่าอย่างอาจารย์ธนพร
อาจารย์จ๊ะอาจารย์จ๊ะธนพรว่า
บอกว่าน่าจะเป็นคนจากเพื่อไทยมากกว่า
นายน้อยมาเอง ได้เวลาแล้วถ้าไม่มาตอนนี้เดี๋ยวคราวหน้าไปเจอกับประชาชนถล่ม
อืม
ไม่น่าไหว
ใส่ไม่น่าไหวไม่จะห่างเหิมนะอาจจะเป็นแบบนั้นได้
อืม <chuckles> สง่างาม
สง่างาม
ที่พูดปักใต้
<laughs> เอาเหรอ
เออ
เพราะเตรียมวางไว้เดี๋ยววันนี้จะมีคนปักใต้มาให้ความเห็นฮะความเห็นร้อนแรงแต่ว่าผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของมติห้าสี่
ค่ะ
อืม
สองสัปดาห์สองสัปดาห์ติดๆทำให้การเมืองสเกลเนี่ยปวดไปหมดสัปดาห์ที่แล้ววันที่เจ็ดก้าวไกล
อืม
โอ้ใช่
ยุบไปเรียบร้อยเมื่อวานนี้
ครับ
สิบสี่
สิบสี่สิบสี่กุมภาพันธ์วาเลนไทน์สิบสี่สิงหาวันนายกเศรษฐาเก้าอี้ปลิวครับหลังจากนั้นจะทำยังไงต่อก็ต้องเดินหน้าต่อไปมติของศาลคำพิพากษาคำวินิจฉัยของศาลออกมาแบบนี้ทำให้หลายต่อหลายคนบอกตั้งอกตั้งใจว่าแล้วไงใครจะเป็นคนต่อไปสำหรับเก้าอี้นายกรัฐมนตรีใหม่คนที่สามสิบเอ็ดท่านนายกเศรษฐาเท่าไหร่สามสิบ
เออ
เอ้ยคนที่สามสิบเหรอ
สามสิบ
สามสิบ
คนที่สามสิบเอ็ดจะเป็นใคร
สิบเอ็ด
ครับ
แคนดิเดตออกมาแบบนี้แคนดิเดตออกมาคือเมื่อวานนี้เนี่ยเขาต้องเรียกประชุมเลยนะ
โอ้โห
เออ
และคนเรียกประชุมคือพี่อ้วนเหรอโหยังบินอยู่กลางอากาศอยู่เลย
เออ
นายใหญ่เรียกเอง
โอ้
นายกสร้างชาติแต่ในพรรคเองยังไม่ค่อยจะเป็นเอกภาพเลย
ยังรวมไม่ค่อยได้เลย
เออ
ก็เลยกลายเป็นว่าไปไปมามาคนอีกคนหนึ่งคนสุดท้าย ลุงตู่
อ้าว
ท่านนายกเออ
ไม่แต่ว่า
ท่านองคมนตรี
เออท่านไปไกลกว่านั้นแล้วนะคะ
ประยุทธ์จันทร์โอชาแต่แต่ถือว่าท่านเป็นหนึ่งในหก
จะกลับมาเหรอ
ครับ
แคนดิเดตที่มีสิทธิ์ที่จะรับการเสนอชื่อครั้งนี้ได้ถ้าเป็นแบบนั้นแล้วคุยจบว่ายังไงเมื่อวานนี้ที่บ้านจันทร์สองล่าคุยจบครบเคาะเคาะว่าไงสรุปเคาะว่าอาจารย์เกษมชัย
เออ
โอ
เกษม
อืม
นิติ
้
ไม่ไหวแล้วมั้ง
อ้าว
อายุหลักเท่าไหร่แล้วอ่ะหลักเจ็ดได้แล้วมั้ง
เออ
ค่ะ
เดินไม่ไหวแล้วป่วยออดออดแอดแอดอะผิดกะข่าวพลาดไปแล้ว
ท่าน ป่วย เออ ทำไมอะ
เมื่อก่อนใช่ตอนนี้ไม่ตอนนี้เห็นลุงป้อมไหมลุง
ฮะ
ใจบันดาลแรง
ป้อม เหมือนกันอาจารย์ชัยเกษม
ฮะ หายแล้ว
สำราญ
เดินแบบว่าคล่องแคล่วเลยอ่ะ
เดินออกรอบสัปดาห์ที่แล้วออกรอบตีกอล์ฟใครจะคิดว่าตีกอล์ฟอยู่ดีๆเฮ้ยเก้าอี้มาเสยว่ะ
โอ้โฮ
อืม
เก้าอี้มาราชรถมาเสยเป็นแบบนี้เคาะอาจารย์ชัยเกษมนิติเสดีออกมาเคาะออกมาเดี๋ยวจะมีการโหวตในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งเพราะว่าไม่อยากปล่อยถ้าปล่อยภูมิใจไทยใจคอไม่ดีแล้วไม่อยากปล่อยคุณอุ๊งอิ๊ง
เออ อืม
ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีถามเป็นได้ไหมเอาคุณเศรษฐาลงยังได้เลยไม่ต้องรอวิกฤตอะไรแต่ถ้าเป็นตอนนี้ไหวไหมพี่
เออ โอ้โฮ
ไหวไหม
มรสุมถาโถม
ลุยทุบยุบ
เออ
อ้วกกระหน่ำซ้ำเติมการเมืองร้อนเศรษฐกิจร่วงไหวเหรอ
เออ มันจะไม่สห่าหาม
เออ
และคุณจำเออทำไมถามและคุณจำคำพูดตอนที่ออกมาจากเรือนจำออกมาที่ไปโรงพยาบาล
สง่างาม
เออ
นักโทษเทวดา
อืม
โอ้โฮ
คำเนี้ย
ครับ
และเรื่องเรื่องของไอ้ภาวะเนี่ยภาวะความเป็นผู้นำเนี่ยอาจจะอาจจะไม่ยังไม่ถึงเวลา
ต้องสั่งสมบารมีอีกหน่อย
เพราะฉะนั้นนายกบ้านจันทร์ส่องล่าเลยบอกว่าอาจารย์ชัยเกษมเนี่ยน่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วแต่มีคนหนึ่งเนี่ยก็คือจุกรู
อืม
เออ
ทนายจุกรูเดชากิติวิทยานันท์
โอ้ยเมื่อวานก็ทายผิด
ครับ
ผิดเหมือนกันแต่เมื่อวานนี้อาจารย์อาจารย์เดชาเนี่ยทนายเดชาบอกว่าถ้าหากอาจารย์ชัยเกษมนิติสิริเป็นนายกรัฐมนตรีคนนี้พังแต่วันแรก
เออ
โอ้
พังแต่วันแรกแปลว่าอะไรอาจารย์โพสต์ไว้อ่าใช่ไหมฮะ
นายกรัฐมนตรีไปด้วยหรือไม่
ฮะ
บอกคุณผู้ชมตรงนี้เลยว่าเรามีคำตอบแต่ขอพักแป๊บเดียวค่ะ
ครับ
ช่วงหน้ากลับมาดูกันอย่าเพิ่งลบแอปนะ
มิกุ มิกทะลุโลก โชคทะลุล้าน แจกรถ แจกทองมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท เพียงสแกน คิว อาร์ Code ข้างขวด แล้วกรอกรหัสใต้ฝา วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ส่งมากยิ่งมีสิทธิ์มากนะ
ใหม่ ไฮยีน Expert Wash ซักรวมได้ป้องกันสีผ้าตกใส่กัน สะอาดชีวิตง่ายด้วยไฮยีน
มหกรรมผ้าไทย สุดยิ่งใหญ่ ภูมิปัญญา เลอค่า งานหัตถศิลป์ ดึงแก่นแท้ของสุดยอดศิลปินจากท้องถิ่นมาสร้างสรรค์โอท็อปไทย งานศิลปชีพประทีปไทย โอท็อปหลอมดวงใจด้วยพระบารมี ตระการตากับสินค้ากว่า สองพัน ร้านค้า อิ่มอร่อยกับโอท็อปชวนชิมจากทั่วประเทศ สนุกกับมินิคอนเสิร์ตและความบันเทิงอื่น ๆ อีกมากมาย สิบถึงสิบแปด สิงหาคมนี้ ณ อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี
โดยกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย
เพื่อนที่คอยช่วยบรรเทา ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์ เพื่อนที่พร้อมไปไหนไปกัน ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัว ยาดมคู่ใจ ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน
โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
มี L-Carnitine มีวิตามินเกลือแร่
และมีคอลลาเจนพร้อมวิตามินซี เช้ากินเนเจอร์กิฟต์ก่อนนอนกินเนเจอร์กิฟต์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์โกโก้มิกซ์จากเนเจอร์กิฟต์
ตื่นก็กินเนเจอร์กิฟเที่ยงก็กินเนเจอร์กิฟถึงตอนเย็นก็กินเนเจอร์กิฟอยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้ อยากกินเนเจอร์กิฟที่ไรเธอก็ชงมาให้
เนเจอร์กิฟต์ดื่มอร่อยดื่มได้ดื่มดี
เมื่อมีอาการท้องอืดเคี้ยว Air-X Air-X ยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนเคียงข้างคุณมายาวนาน ผลิตภัณฑ์คุณภาพจาก อาร์ เอ็กซ์ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ลูกมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรายิ้มได้เสมอ แม่เลือกนมผงตราหมีที่มี ดี เอช เอ รังแครังแกฉัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์ เลือกแชมพูที่ใช่ เคลียร์ไอซ์คูเมนทอลใหม่ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหารังแค
ใหม่นิชชินรส Hot Chili Lobster หอม เผ็ด
แต่ก็หอมเผ็ดแต่ก็ move on จากความหอมของอโรมาล็อบสเตอร์ไม่ได้ ใหม่นิชชินรส Hot Chili Lobster หอม lobster
มีเสมหะไอคิดถึงสารสกัดจากใบไอวีที่มีคุณสมบัติสอดคล้องกับข้อกำหนดขององค์การยาแห่งสหภาพยุโรป สารสกัดสำคัญในยูจิก้าไอวีไซรัปแก้ไอขับเสมหะปราศจากแอลกอฮอล์และน้ำตาลยูจิก้าไอวีไซรัปจาก
Mega
We Care
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน บี เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน บี ด้วย เนท บี วิตามิน บี รวม เก้า ชนิด และโคลินไบทาเทรต เนท บี จาก
Mega We Care
ครับเนี้ยมี moment อุ่นๆรออยู่ มีไออุ่นๆ เหมือนมังกรน้อยพ่นควัน มีแก้มป่องๆ เป่าน่ารักแบบปลาปากกระเป้า และมีคำอุ่นๆ ที่อร่อยเต็มครับ คนอโจ๊ก moment อุ่นๆ ที่เจอได้ทุกวัน
จอดคุ้ม รฟม มอบค่าเดินทางมูลค่า สองร้อย บาท และสิทธิประโยชน์อื่น ๆ แก่ผู้ที่สมัครหรือต่ออายุอาคารจอดแล้วจร สายสีม่วงแบบรายเดือน ผ่านแอป เอ็ม อาร์ ที เอ Parking ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้
ช่วยด้วย
นี่เลย เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะ เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache.
ลูกมีเรื่องเซอร์ไพรส์ให้เรายิ้มได้เสมอ แม่เลือกนมผงตราหมีที่มี ดี เอช เอ
เชื่อไหมครับ ผมดูหนุ่มขึ้นได้ภายใน สิบห้า นาที ด้วยแชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้นด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
บ้านปัญหาเยอะ แต่จระเข้เยอะกว่า จระเข้นวัตกรรมก่อสร้างจะพื้นหรือถนน ผนัง หลังคา ดาดฟ้า โครงสร้าง ใช้จระเข้ร่วมกันช่วยปกป้องทั้งบ้าน ซื้อได้ทุกที่ที่มีป้ายจระเข้ช็อป
แดงแป๊ดเลย เป่าดิ เครื่องเสียเปล่าวะ
ไม่เสียหรอก หน้ามันแดงเพราะมันกินเบนโตะเผ็ด
มีประชุมเช้า
เพลียบีร็อกค่าเพอร์ฟอร์แมนซ์สำหรับผู้มีอาการอ่อนล้าอ่อนเพลีย มีวิตามิน บี รวม สี่ และแร่ธาตุรวม สิบสอง ชนิด บำรุงระบบประสาทและร่างกายบีร็อกค่าเพอร์ฟอร์แมนซ์แนะนำขนาดซอง สอง เม็ด
ใหม่ไฮยีน Expert Wash ซักรวมได้ ป้องกันสีผ้าตกใส่กัน สะอาดชีวิตง่ายด้วยไฮยีน
สนับสนุนโดยแว็กซี่ผ้าดูแลเคลือบเงาเครื่องหนังและพื้นผิววัสดุอเนกประสงค์ยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอันจากอ้วยอันโอสถมีจำหน่ายตามร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไป ใหม่ข้าวเกรียบ พี อาร์ Big Bag รสสาหร่ายอร่อยเข้มเต็มซอง ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอนเพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจจากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด ขอแนะนำเม็ดอมสมุนไพรรสมะขามป้อมอาปาเช่ I love อาปาเช่
เจ็ดโมงเก้านาทีเชื่อว่าที่เราพักไปเมื่อสักครู่นี้มีบางคนนั่งไม่ติดแล้วนะคุณผู้ชมเพราะว่าอยากจะรู้นะคะว่าที่ลงทะเบียนกันไปถ่ายหน้าเอียงซ้ายเอียงขวาพยักหน้าหงึกงึกเงิน
ครับ
หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยจะปลิวไปตามนายกรัฐมนตรีหรือเปล่านะคะตอนนี้อยากให้ทุกท่านวางทุกอย่างลงแล้วมานั่งหน้าจอทีวีค่ะเพราะว่าบุคคลที่จะให้คำตอบเรื่องนี้ได้ก็มีเพียงแค่คนที่เขาเป็นผู้เริ่มต้นเท่านั้น
อืม
ครับ
ดิฉันจะให้คุณผู้ชมนะคะฟังจากปากซึ่งตอนนี้เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีแต่เขาเป็นผู้เริ่มต้นดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทอยากให้ฟังชัดๆด้วยหูของตัวเองนะคะว่าดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น นั้นจะปลิวตามตัวท่านไปหรือว่าจะยังแจกจ่ายเหมือนเดิมค่ะ
แต่แรกอยู่แล้ว และตอนนี้ยิ่งมีโครงการและเงื่อนไขสารพัดสารพัน
อืม
ดังนั้นไม่สามารถแจกได้และตอนนี้นายกเก้าอี้ปลิวไปแล้ว
ครับ
จะทำยังไงต่อไปขอทัศนะท่านผู้ชมเอาไว้ได้ไหม
อืม
ขอทัศนะนายกเนี่ยเก้าอี้ปลิวเอาไงดีกับดิจิทัลวอลเล็ตทำดิ้
เออเอออยากรู้นะ โอ
อืม
ทำให้เสร็จหรือบอกเฮ้ยไม่ไหวหรอกถ้าทางจะเสี่ยงสะดุดน่าจะปลิวตามกับนายกรัฐมนตรีไปด้วย
โอ้โฮ
เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าปลิวตามอันอันนี้อันนี้วิเคราะห์แบบแบบไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะคุณผู้ชม
เออ
ถ้าปลิวตามนี่คืองบประมาณไปใช้ด้านอื่นได้แล้วก็ไม่เสี่ยงต่อการมาโดนฟ้องย้อนหลังต่างๆที่มีคนออกมาเตือนด้วย
ใช่ ก็เพื่อเพื่อไทยก็จะรอดปลอดภัย
อา แต่บางคนท้วงติงเรื่องว่า
เออ
ไอ้ Super App ที่ทำมา อันนั้นงบใช้ไปแล้วไง
อ่า
มหาศาลแค่ไหนไม่ยอมบอก
เออใน
และ
ด้วยซ้ำ
การทำโครงสร้างแอปพลิเคชัน
เอาข้อมูลเราไปแล้วด้วยอ่ะแล้วถ่าย
อืม
อืม
รูปหน้าพยักหน้าหงึกหงึกกันไปแล้วใช่ไหม
ใช
ฮะ
ก็ทำต่อให้เสร็จสิแต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
่ อืม
ปลิว ตาม
สะดุดนะ
ท่านเศรษฐา
เออโหวตหน่อย
เออ
ว่างั้นเหรอ
นะคุณผู้ชมเข้าไปโหวตหน่อยนะ
อืม
ที่เดิมเลย สามสิบสี่ เอช ดี App นะคะเราอยากรู้ว่าเช้านี้คุณผู้ชมที่ดูข่าวอรุณอมรินทร์คิดยังไงกับเรื่อง
อืม
Digital Wallet จะปลิวตามท่านอดีตนายกเศรษฐาไปหรือเปล่านะคะ อ่ะเดี๋ยวพักจากรายละเอียดเรื่องการเมืองมาดูเรื่องของการบ้านเราบ้างดีกว่าค่ะช่วงนี้แม้ว่าจะเป็นหน้าฝนนะคุณผู้ชมแต่ว่าไฟไหม้เกิดขึ้นได้ตลอดเลยไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลเราก็ต้องทำมาหากินถูกต้องไหมคะอาจจะเหนื่อยมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปการทำมาค้าขายเดี๋ยวนี้ร้านค้าบ่นกันอุบเลยว่าขายยากจริงๆแม้ว่าจะเป็นร้านขายสินค้าทุกอย่างยี่สิบบาทก็ยังบ่นเหมือนกันแต่ครั้งนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นทำเอาแทบวอดไม่เหลืออะไรเลยค่ะ
ไว้ว่าจะได้รับการแก้ไขหวังว่าพฤติกรรมนี้จะได้รับการจัดการเอาผิดตามกฎหมายให้ได้
ครับ
ถ้าเกิดว่าจะบอกว่าใกล้เกษียณแล้วอายุมากขนาดนี้ ยังสามารถลงโทษได้อยู่ไหม
ตั้งโทษได้
ได้นะ
ตามกฎหมายและจริงๆคนนี้เขาไม่ธรรมดาประวัติของเขาเนี่ย เอฟ สิบหก
โอ้โ
อืม
ทหารอากาศระดับครูนะฮะขับ
ห
เอฟ สิบหก มาแล้วอ่ะไม่ธรรมดาจริงๆฮะ
อืมแต่รู้เลยว่ารวยจริงนะ มีเงินซื้อบ้านได้ซื้อเพื่อนบ้านไม่ได้คำนี้ไม่เกินจริงหรอกค่ะคุณผู้ชม
อืม
ดูเรื่องของพี่ต้นอ้อกันหน่อยค่ะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยดังในเรื่องของต้นอ้อช่อโกงคนเนี่ยออกมาแฉกันนะคะแต่ว่าพี่ต้นอ้อยังคงยืนยันว่าเรื่องที่ถูกกล่าวหาก็ให้เป็นไปตามกระบวนการแต่เรื่องจิตวิญญาณที่อยากช่วยคนยังมีอยู่ล้นแบบเต็มเปี่ยมเลยครั้งนี้พี่ต้นอ้อรับปากช่วยอีกครั้งหนึ่งนี่แทบจะเป็นครั้งแรกเลยไหมคะคุณผู้ชมหลังจากที่เกิดมรสุมในชีวิตของพี่ต้นอ้อแต่ว่าเธอนั้นก็ยังเลือกที่จะเปิดหน้าออกมาช่วยเหลือคนที่กำลังลำบากครั้งนี้มีคุณแม่คนหนึ่งค่ะไปร้องว่าลูกอ่อน